ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเอสโซ่ วันนี้ผมพามาออกกำลังกายนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีลดน้ำหนักของ คนที่อ้วนและอยากจะลดน้ำหนักนะครับ อย่างแรก คุณต้องควบคุมอาหารก่อนครับเพราะสิ่งสำคัญเลยก็คือ ของคนอ้วนคือการกิน กินนี่คนอ้วนบางคนนะอาจจะแบบกิน กินรู้อยู่ว่ามันหยุดไม่ได้ครับแต่เราก็ต้องฝืนตัวเองบ้าง เราก็ต้องฝืนต้อง พยายามทำทุกวิถีทางอ่ะเพื่อที่ให้มันลดได้ ประเด็นหนึ่งคือไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายนะครับส่วนใหญ่ จะเป็นเรื่องของการกิน บางคนคิดว่าออกกำลังกายทุกวันแล้วหุ่นจะดีแต่มันขึ้นอยู่กับการกินด้วยครับ ว่ากินอาหารยังไง อย่างผม อ่ะ เมื่อก่อนผมน้ำหนัก95แต่ตอนเนี้ย ผมเหลือน้ำหนักแค่65เพราะว่าผมพยายามควบคุมการกินแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย ผมวิ่งทุกเช้า แล้วก็วิ่งตกเย็นมาก็วิ่งนะ วิ่งแต่วิ่งเป็นลู่วิ่งอ่ะ วิ่งวันละ30นาทีเป็นอย่างต่ำ จะวิ่งหรือจะเดินก็ได้30นาทีเป็นอย่างต่ำอย่างน้อยเราก็ได้ลดทีละนิดทีละนิด แล้วก็ส่วนใหญ่ส่วนตัวผมจะ ตอนที่ผมจะลดผมจะไม่ค่อยกินข้าวเย็นเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะเพราะว่าข้าวอย่างน้อยตอนเย็นเราก็ไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเยอะ แล้วส่วนใหญ่เรากินเสร็จเราก็ใช้เวลาในการนอนดูทีวีบ้างเล่นโทรศัพท์บ้าง ถ้าหิวก็แค่ซื้อพวกแลคตาซอยอะไรมากินก็ได้ครับ อย่างน้อยมันก็อยู่ท้อง ดีกว่าเราไปกินพวกไก่พวกอะไรแล้วมันก็สะสม เสร็จแล้วมันก็จะทำให้เราลดไม่ได้บางคนอาจจะท้อเลยก็ได้ว่า ออกกำลังกายไป เดือนนึงแต่น้ำหนักไม่ลดเลย เพราะว่าคุณออกแบบผิดๆไงครับ อย่างผมนะ ผมยกตัวอย่างเลยผมนี่แหละเอาตัวเองเนี่ยเป็นหลัก ผมเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายแบบ บ้าคลั่งมาก ออกแบบคนบ้าๆเคยทำไหมแบบ ผมช่วงหนึ่งผมอ้วนแล้วผมอยากจะลดจริงๆผมยอมผมกินข้าวแค่ มื้อเดียวคือ ตอนบ่ายแต่ผมไม่กินตอนเที่ยงนะผมกินตอนบ่าย เพื่อที่จะให้ พลังงานตอนบ่ายให้มันไปช่วย แล้วก็ตอนเย็นมาถามว่าอดแรกๆหิวไหมบอกเลย หิวมาก แต่ก็พยายามกัดฟันนะครับ หาอะไรทำที่แบบมันฆ่าเวลาเพลินๆทำให้เราไม่คิดเรื่องหิวอ่ะ แล้วเราก็หลับไปแต่มันทำยากนะบางคนก็ทำไม่ได้ แต่ก็อยากให้ทำนะเพราะว่า ร่างสุขภาพอ่ะ มันเป็นสิ่งสำคัญ เห็นหลายๆคนเห็นแบบ ซิกแพค ขึ้นทีละ6ชั้น7ชั้นนี่โอ้ผมก็อยากได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่อยากลดน้ำหนัก พยายามฝืนใจตัวเองครับ มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ถ้าเราไม่ลงมือทำครับ ครับสำหรับจบคลิปนี้ไปนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม